โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ฟังทาง Facebook และ YouTube นะครับผมโคกหนองนา อี พี ที่แปด ตรวจ แล้วนะครับผม นะทุกคนก็ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาปิดสาครับตอนนี้ได้ เอ่อประมาณ เอ่อ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือแค่หย่อมเดียวนะครับเห็นไหม อ่าเหลือแค่หย่อมเดียวเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมรีไปช่วงประมาณสักตีสี่นะครับผมเพื่อจะได้มันจะได้แบบเช้าเช้านะครับผมอันนี้มันดึกเกินไปนะครับมันจะได้เห็นแสงสว่างช่วงเช้าๆแล้วจะได้ สดชื่น นะครับผมอันนี้ตีไหนละตีสามอ่า ตีสามตีสี่แล้วโอเคตีสี่พอดีเลยไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมมืดตึ๊บตื้อ นะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลย เหลืออีกนิดเดียวครับท่านผู้ชมนะเราจะได้ปิดสระกันแล้ว ลุยกันเลยลุยกันเลยเหลือดินอีกนิดเดียวนะครับอุ้ยอันนี้ก็ลวนเอ้ยไม่ใช่ลวนอันนี้ก็พังนะครับจอยก็พังแหม โอเคคือผมตอนนี้ผมโยนออกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมโยนโยนโยนกองไว้ก่อนนะครับ โยนกองไว้ก่อนโยนกองไว้ก่อน โยนกองไว้ก่อนนะครับนะเหลือนิดเดียวนิดเดียวไม่นานไม่นานท่านผู้ชม ไม่นานเลย ดินอีกนิดเดียวปิดสาได้แล้ว นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย นิดเดียวนิดเดียวมา ปวดขาเลยว่ะอุ้ยตัวนี้ก็หลุด มันหลุดอะไรตอนนี้ผมว่าไอ้พัดลมพัดลมมันกระแทกเมื่อคืนอ่ะมันก็เลยหลุด นะ <laughs> เออ ขับไปสนุกเลยว่ะ พัดลมกระแทกเมื่อคืนนะครับ มาใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวก็ปิดสาได้แล้วเนี่ย ปิดบ่อโคกหนองนาครับผม อ่ามันจะโค้งๆนะครับตรงนี้มันจะโค้งนะครับ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ คือผมใช้ <laughs> เวลาผมเทนี่ผมใช้ในการยืดอาร์มออกอย่างนี้นะ เออเพราะว่าดันบุกี้ไม่ได้มันหนักครับผมหนักมากๆแล้วแล้วจอยมันยึดไม่ดีครับ จอยมันยึดไม่ดีมันการขับอันนี้ก็เลยจะแปลกๆกันนิดนึงจอยมันยึดไม่ดีครับ มันซิลิโคนมันหลุดอ่า หนักมากๆท่านผู้ชมมันใช้แรงมหาศาลเลยคือเราต้องดันไปเหมือนเหมือนใช้แรงดันแรงดันอย่างนี้เลยหนักจริงครับ ต้องลองมาขับดูหนักจริง หนักจนบางทีผมปวดแขนอะ นิดเดียวนิดเดียวเหลือดินนิดเดียว ดินนิดเดียวนะมันจะโค้งนะตรงบริเวณเนี้ยมันจะโค้ง อ๋อแดดแล้วแดดแล้ว โอ้โหขุดทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ย นี่นี่นิดเดียวครับผมนิดเดียว มึงจะรีบไปไหนนิดเดียว เดียวนิดเดียว โอ้ย การปิดสระนี่เป็นอะไรอะไรที่ยากมากๆครับผม เป็นไงเริ่มขุดตั้งแต่บุ้งกีแรกยันบุ้งกีสุดท้ายเลยครับ เออให้ดูกันแบบ บุ้งกีแรกยันบุ้งกีสุดท้ายเลยท่านผู้ชม มีที่นี่ที่เดียวครับ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวเพราะไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ถอยมาอีกดิ มันจะโค้งมา ประมาณ โค้งอ่ะหรือเราอยากโค้งเท่าไหร่เราก็โค้งได้เลยครับผม อยากโค้งเท่าไหร่ก็โค้งไปเลยไม่มีปัญหา โอ้ขยับมาอีกก่อนปวดขาแล้ว แม่งเอ้ยมันหลุดอะไรตอนนี้วะเนี่ย แล้วเล่นเมื่อคืนก็ไม่หลุด อืม อ๋อดูก่อนนะตรงนี้ อ่าเริ่มเก็บแล้วครับผม เริ่มเก็บแล้วท่านผู้ชมเริ่มเก็บแล้ว เออว่ะเราต้องลงไปอีกนี่ว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาลงไป แต่ว่าเดี๋ยวเก็บก่อน เราเราต้องลงไปในน้ำครับเพื่อที่จะไปเก็บขอบนะครับทุกคน เออเก็บเก็บพื้นเก็บพื้นไม่ใช่เก็บขอบ อ่าเป็นไง เออมุมมองนี้มันมืดอะท่านผู้ชม ตามจริงเล่นเอ่อขับของจริงก็มีแต่มุมมองนี้อะเนาะ ตรงนี้ไม่มีเบิร์มเลยว่ะ เอาเบิร์มออกเลย เออเอาดินออกทำเป็นเบิร์ม โอ้ยมืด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  คือผมจะขึ้นไปข้างบนอยู่นะขึ้นไปบนกองดินอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวทำทางขึ้น นะครับแล้วก็ขึ้นไปเลย นะครับผม ตอนนี้น่าจะจบแล้วนะครับทุกคนยู เดี๋ยวผมพาลงไป น่าจะคลิปนี้แหละเอ้ยคลิปหน้าคลิปหน้าเวลาจะหมดแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวพาลง ว้าวปิดบ่อแล้ว อาจจะดู โค้งไม่ค่อยสวยนะครับ เอาโค้งโค้งได้อีกนะ โค้งได้อีกนะตรงเนี้ย โค้งได้อีกโค้งได้อีก เนี่ยโค้งได้อีก อ่าปิดบ่อครับผม ปิดบ่อในช่วงเช้าๆเลยว่ะ ตรงนี้จะเป็นดินนะตรงที่ผมยืนเนี่ยจะเป็นดินนะครับจะจะโยนดินมากองไว้นะครับ จะจะมันจะเป็นดินน่ะท่านผู้ชม เราไม่ต้องแต่งเยอะหรอกเดี๋ยวเราต้องขุดออกเพราะว่าเราต้องลงไปนะครับแต่ว่าอันนี้ทำแนวไว้ก่อน โอ้ แล้วมา มาเจองานแบบปานีต ปานอมตอนจอยพังเอ้ย ที่ยึดจอยพัง กดแบบยกล้อเลยเอาหือ กดแบบยกล้อเลยอ่ะท่านผู้ชม อ่ะเออ อันนี้เป็นเบิร์มนะครับตรงนี้ เหมือนไหมทุกคนเหมือนโคกหนองนายัง เนี่ยไปดูผลงานครับผม ดูผลงานนะ อ๋อเป็นไงนี่ครับผลงานครับผม โอ้โห เดี๋ยวพัดหน้าลงน้ำลงน้ำเดี๋ยวไปเก็บงาน นี่เป็นไง มาหน้าลงน้ำเดินลงอย่างเงี้ยไม่ต้องทำทางอะเดินลงไปเลยเดี๋ยวเวลาขึ้นค่อยทำขึ้น ว้าวปิดสระ ว้าว สวยจัดว่ะท่านผู้ชมโอ้โห เวอร์ ปิดสระครับผม โอ้ตอนนี้คือ เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวแค่ นิดๆหน่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะ ปิดสระเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน part หน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยยูฮู ผลงานครับเนี่ยพาดูผลงานครับผม เดี๋ <laughs> ยวคลิปหน้ามาลงน้ำมาเก็บสระโอเค เก็บก้นสระแล้วก็ part ต่อไปก็เก็บขอบจบครับผม นี่เก็บขอบประมาณสอง part นะครับอ่าเก็บก้นบ่อประมาณหนึ่งคลิป เก็บอ่าขอบสองคลิป เป็นว่าจบพิธีนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีสำหรับ part นี้สวัสดีครับ ยอด